แนวคิดในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองเป็นแนวคิดซึ่งทางท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านหัวหน้าคสช.ได้มีดำริ ว่าปัจจุบันนี้คนไทยขาดความรักสามัคคี เด็กๆรุ่นใหม่ไม่มีความเข้าใจเรื่องของประวัติศาสตร์ความเป็นชาติและการร่วมไม้ร่วมมือเพื่ออยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขท่านได้ให้แนวคิดและนโยบายในการที่สพฐ.ควรจะจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองขึ้นมาโดยที่เราเองได้มาวิเคราะห์หลักสูตรที่เราใช้ในปัจจุบันก็พบว่าแม้ว่าเราจะมีการสอนประวัติศาสตร์อยู่แล้วแต่ว่าจุดเน้นบางเรื่องอาจจะมีการพูดถึงไม่มากนักโดยเฉพาะเรื่องความเป็นมาของชาติไทยเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เรื่องของความรักสามัคคีในขณะที่วิชาหน้าที่พลเมืองก็เช่นเดียวกันเรามีการ พูดถึงเรื่องการเลือกตั้งเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยแต่เรื่องพื้นฐานที่เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนเช่นเรื่องของสิทธิหน้าที่เรื่องเหล่านี้เราพูดกันน้อยคนไทยรู้จักสิทธิของตัวเองแต่ไม่เข้าใจเรื่องของหน้าที่และบางครั้งก็ล่วงละเมิดสิทธิของคนอื่นไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นตรงนี้เองทางคณะคสช.เห็นว่าถ้าเราจะมีการจัดการเรียนการสอนมีการทบทวนจุดเน้นในเรื่องเหล่านี้ใหม่ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง โดยจุดเน้นเรามองสามเรื่องนะครับเรื่องแรกคือกำหนดให้เป็นวิชาที่ชัดเจนนั่นคือมีวิชาเป็นวิชาเฉพาะมีหน่วยกิตของตัวเองแล้วก็มีเวลาเรียนเพราะฉะนั้นหลักการขั้นที่หนึ่งก็คือเราได้มีการปรับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยวิชาประวัติศาสตร์ก็จะอยู่ในวิชาสังคมศึกษานะครับวิชาหน้าที่พลเมืองก็จะอยู่ในวิชาที่ว่าด้วยจุดเน้นของผู้เรียนตรงนี้ได้มีการกำหนดเป็นหลักเกณฑ์ชัดเจนในขณะเดียวกันประการที่สองก็คือเราจะต้องมีการเขียนเนื้อหาประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่แต่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเขียนเนื้อหาประวัติศาสตร์ทั้งเรื่องแต่เป็นการดึงจุดเน้นบางเรื่องเช่นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ความเป็นมาของชาติไทยเกี่ยวข้องกับความรักสามัคคีเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ตรงนี้ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะเขียนจุดเน้นและเนื้อหาสาระสำหรับจัดการเรียนการสอนในชั้นต่างๆตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งไปถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกในส่วนที่สามก็คือเรื่องของการจัดทำสื่อการเรียนการสอนเนื่องจากวิชาประวัติศาสตร์ถ้าเราให้เรียนจากตำราเรียนเพียงอย่างเดียวโดยที่เราไม่มีสื่ออื่นประกอบไม่มีกิจกรรมการเรียนการสอนที่ดีเด็กๆก็จะรู้แต่เนื้อหาแต่ว่าไม่สามารถสร้างทัศนคติหรือสร้างแรงจูงใจให้เกิดความรักสามัคคีขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจึงเป็นเรื่องสำคัญที่พวกเราจะต้องดำเนินการกันสุดท้ายก็คงเป็นการพัฒนาครูเนื่องจากครูจะเป็นผู้ที่ไปสอนเด็กโดยตรง เราได้มีการเตรียมการพัฒนาครูเพื่อให้ครูเหล่านี้สามารถใช้สื่อการเรียนการสอนและมีการจัดกิจกรรมที่เสริมสร้างความรู้เรื่องประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองให้กับเด็กได้ครับเราได้เตรียมการว่าเรื่องนี้จะเริ่มดำเนินการสมบูรณ์แบบตั้งแต่ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเทอมที่สองของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กระบวนการจัดการก็คือเขตพื้นที่จะต้องแจ้งให้กับทุกโรงเรียนทราบว่าจะมีการจัดให้มีการเรียนวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองเป็นวิชาเฉพาะ หนึ่งคาบต่อสัปดาห์ในโรงเรียนทุกโรงเรียน เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็มีการจัดตารางเรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในขณะเดียวกันเราได้มีการส่งสื่อการเรียนการสอน อุปกรณ์ วี ซี ดี หนังสือที่มีประโยชน์สำหรับการพัฒนาเด็กลงไปให้กับโรงเรียน เรามีการเชิญครูวิชาประวัติศาสตร์มาอบรมสัมมนาร่วมกันเพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนแนวใหม่ นอกจากนี้เรายังมีศึกษานิเทศ ซึ่งศึกษานิเทศจะเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำกับครูในโรงเรียนต่างๆ เนื่องจากโรงเรียนแต่ละโรงอาจจะมีขนาดแตกต่างกัน มีความพร้อมแตกต่างกัน ที่สำคัญที่สุดเราจะมีการประสานกับพื้นที่ต่างๆ ซึ่งแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยจะมีประวัติศาสตร์ของตัวเอง มีแหล่งเรียนรู้ มีพิพิธภัณฑ์ มีอุทยานประวัติศาสตร์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เมื่อมีการประสานความร่วมมือกันแล้ว ในการจัดการเรียนการสอนต่อจากนี้ไป ก็จะส่งผลให้ครูอาจารย์นักเรียนสามารถที่จะเข้าถึงองค์ความรู้ต่างๆ และสามารถเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ได้อย่างสมบูรณ์ ในขณะที่วิชาหน้าที่พลเมืองนั้นก็จะเน้นไปถึงเรื่องของการจัดกิจกรรมเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมชมรม กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการ บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ เช่นการมีจิตอาสา ซึ่งเรื่องนี้เราโชคดีที่ได้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ช่วยจัดทำสื่อหลักสูตร ซึ่งจะสอดคล้องกับการพัฒนาเด็กให้สามารถดำรงตนในระบอบประชาธิปไตยในอนาคตได้เป็นอย่างดีครับ ผลสัมฤทธิ์หรือเป้าหมายที่เรามุ่งหวังคงมีสองส่วน ส่วนแรกก็คือเด็กมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์ ส่วนที่สองก็คือสิ่งเหล่านี้จะเป็นทัศนคติเชิงบวกที่จะติดตัวเขาไปเองในอนาคตเพื่อที่เขาจะสามารถที่จะไปใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นในสังคมได้ ที่เรียนว่าเขามีความรู้ความเข้าใจวิชาประวัติศาสตร์ก็คือเขารู้ความเป็นมาของประวัติศาสตร์ชาติไทย รู้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกของอาเซียน เราจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่สมานฉันท์ร่วมกัน ไม่ใช่เป็นประวัติศาสตร์บาดหมาง หรือมีความไม่เข้าใจกันระหว่างเราและประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อเขารู้ถึงความเป็นมาของชาติ รู้ถึงความสัมพันธ์ของเพื่อนบ้าน สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาเองปรับตัวให้กลายเป็นคนที่มีลักษณะเป็นคนที่มีวัฒนธรรมสากล คือมีความเป็นสากลในตัวเอง วันข้างหน้าเมื่อเราก้าวเข้าสู่การเป็นสมาชิกของประชาคมอาเซียน เด็กรุ่นใหม่จะเป็นเด็กที่มีความเข้าใจเพื่อนบ้าน มีความรู้สึกนึกคิดที่มุ่งหวังจะทำประโยชน์เพื่อพัฒนาประเทศชาติ รวมทั้งกลุ่มอาเซียนด้วยกัน เราเชื่อว่าวิชาประวัติศาสตร์จะทำให้เด็กยุคใหม่ มีความรัก มีความเข้าใจในความเป็นมาของชาติไทย ในขณะเดียวกันเด็กยุคใหม่จะมีความเข้าใจประเทศเพื่อนบ้าน สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับคนในอาเซียนด้วยกัน มีประวัติศาสตร์ซึ่งมีความประสานกลมกลืนกัน และเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ตรงนี้เรามีความมุ่งมั่นว่าเราจะสร้างเด็กยุคใหม่ ซึ่งมีความเป็นอาเซียนและมีความเป็นไทยในตัวเอง ในโลกนี้การจัดการศึกษาจะมีเรื่องหลักๆที่เราเรียนกันก็คือวิชาที่ว่าด้วยภาษา วิชาที่ว่าด้วยวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ รวมทั้งประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมืองได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ เด็กรุ่นใหม่ก็จะมีคุณลักษณะตามที่เราต้องการและพึงประสงค์ ผมขอเป็นกำลังใจและฝากเพื่อนครูผู้บริหารทุกท่านว่า ขอให้ท่านมีความมุ่งมั่นกันทำเรื่องนี้ให้เต็มกำลังความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ การดูแลเด็กของเราให้สามารถเรียนรู้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับชุมชนและท้องถิ่น เรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศชาติ คุณครูคงจะต้องเหนื่อยกันมากในการที่ทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในสังคมไทย แต่เชื่อมั่นว่าเมื่อเรามีรูปแบบการเรียนการสอนที่ดี มีสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสม และเราได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เด็กรุ่นใหม่จะเป็นเด็กที่มีความรักสามัคคี มีความมุ่งมั่นในการดำรงตนเพื่อประโยชน์แก่สังคม และเป็นผู้นำในการนำพาประเทศของเราให้ก้าวไปสู่ความเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตครับ